สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง
ตีง่ายๆเลยครับ
แม่
อ่า ตี
แม่
ไม่
แต่ฝัน
ลูกไก่
ง่าย
ว่าได้กินเนี่ยจะ
เลยปัตยาไอ้หนอ
แม่ลูกไก่
ถูกหวย
บานเหมือนติดมวยติดก็
ลูกไก่
เหมือนจะมวย
ลูกไก่หนึ่งเออเก้าหนึ่งเนี่ย
ๆอืม
โอ้ยลูกไก่
ไกลเหมือนกันนะแม่นะ
ก็มันอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้อ๋อมาตรงไกล
ไก่ ไก่ไม่มีแม่
ที่
อืมสงสัยมันเออฟักแล้วก็มันไข่อยู่ตามนี้แหละ มันฟักแล้วมันก็ออกมาอย่างเงี้ยนะ
ฝันว่ากินขนมนิดเดียวบ่แม่ฝันแค่นี้บ่
โอ้ก็ไม่ได้นอนเลยเมื่อคืนนอนไม่หลับโอ้ปวดหัวมากเลย
อืม อ๋อ เมื่อคืนนอนไม่หลับ
ห้าหกทุ่มน่ะ
แสดงว่า
แต่แม่ได้กินไหมในความฝัน
กิน
อ๋อกินแสดงว่ามีโชคแน่นอน
เขาว่า เขาว่าซีนมกันค่ะ
สี่
ซีนม
สี่หนึ่ง อืม
เออซีนม
ซีนมตี
แสดง
ภาษาไทยว่า
ตีว่าเป็น ตีว่าไอ้ภาษาเขมรน่ะซีหนึ่ง
ไม่
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
อืม
ถ้าได้กินก็มีโอกาสนั่นแหละ
ได้กิน
แสดงว่าจะมีโชคแล้วนี่
วันนั้นแม่ใจไปโยนเนาะเขาโยนสามบาทโอ้ยเข้าไปสองก็เข้าไปหนึ่งแล้วมันออกมาสองโอ้ยแม่ใจเขาไปโยนพร้อมที่ไปกับยูทูบมันนั้นเขามาเนี่ย
อืม อืม
ไปโยอะ
อืม
แล้วไปถูกตรงเป๊ะเลยก็ไม่ได้นึกเลย
อืม
ก็ไปทำบุญเนาะวันนั้นน่ะไปหาปู่ศรีสุโธที่วัดหลวงพ่อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่
อืม
สองสองหนึ่งโอ้จะตีให้ไม่ได้ถูกเลยซื้อเป็นเลขอะไรต่ออะไร
อืม
แม่มีงานตลอดเลยไม่ค่อยได้นอน
อืม
เมื่อคืนก็ไปช่วยทำอะไรอะไรกัน
อืม
วันนี้ก็ทั้งวันเนี่ย ไปส่งคนมาเดี๋ยวก็ให้ไปรับเขาเอไปบ้านก็ไปเอาอะไรอะไรมาช่วยงาน
แม่ งาน
ตีได้แค่สองตัวเนี่ยบ่แม่
งาน งานอะไรคะแม่
อ่า
กินขนมตี
ส่ง
งาน
ได้แค่สองตัวบ่
งาน
งานฉลอง
งานฉลอง
เขาเขาเรียกอะไรนะภาษาไทย
ฉลอง ฉลองอะไรฉลอง
ปูดำปู
ต้นโพ
อ๋อ
ต้นโพ
ฉลองต้นโพ
อ๋อฉลองต้นโพ
ฉลอง
ฉลองต้นโพ
ที่วัด
อ่า
ฉลองต้นโพ
นี่ที่ว่า
ฉลองต้นโพที่วัด
สรุปแล้วแม่ฝันเมื่อคืนเนี่ยนานยังแม่ฝัน
อ่า
ฝันเมื่อคืนหนึ่ง
อ่าสรุป
ฝันว่า
วันวันนี้เป็นวันเออวันวันอะไร
เราฝัน
วันพุธ
อ๋อวันพุธเหรอ
วันพุธ
เออวันพุธ
ฝันไปลาวได้
มันเป็น
วันพุธ
มันเป็นกำลังวันมันเป็นเลขสาม
กำลังวันเป็นเลขสาม ไปลาว
กำลังไงจะเป็นเลขสาม
อืม
เป็นเลขสามวันพุธ
อืม เป็นวัน เป็นเลขสามวันพุธ
สามสี่หนึ่ง
กำลังวัน
สอง
แม่เล่าเล่าความฝันอีกรอบหนึ่งแม่ฝันว่ายังไงเมื่อคืน
สี่ จ้ะ ฝันว่ากินขนมค่ะ
กินที่ไหนอะไรยังไงแม่
กินเขาให้เขาว่าเอาซีนมเขาว่า <chuckles> เขาให้กินเขาว่าภาษาเขมรนะเขาว่าเอา
อืม อืม
ออยนม
ซีนม
โอ้ย
ซี
ใคร
นมสิ
เออเออนมสี
ให้
ออยนมซี
ใครให้คะแม่
ก็
ผู้ชายหรือผู้หญิง
ไม่รู้เลย เขาเขาว่าได้ยินแต่เขาว่าเอากินขนมเขาว่าให้ซีนมมาก็ได้
อื ม
ซีนมก็ได้
เขายื่นขนมให้เลยใช่ไหมคะ
เออยื่นขนมให้
แม่ก็กิน
กินก็เลยว่าว่าซีหนึ่งแน่นอนเลยฝันว่าว่าใกล้จะสว่างแล้วเอง <chuckles>
อ๋อสี่หนึ่ง ใกล้จะสว่างแล้ว
เออ
ไปจะ
โอ้
มัมพ
สว่าง
แม่นเลยค่ะ
ลือเฮ้ยแม่
เออ
เออ
แม่นแม่น
เออ
แม่นเลย
แม่นเลยถ้าได้กินอะมี
มีสัตว์
จ้ะ
ค่ะ
โอกาส
ได้กิน
มัมพลือเฮ้ย
ได้กิน
เออจะใกล้จะ
ฝันค่อนสิแจ้งเนาะ
วาดซีนุ่มซีนุ่ม
เออ
ใกล้จะสว่างแล้วว่าฝันว่าก็ให้
น้องมัมพลือเฮ้ย
กินขนมว่ะ
แม่บ้านเลขที่อะไรคะ
เลขที่หกเจ็ด
บ้านเลขที่หก
หกเจ็ด
จ้ะ
เจ็ด
เจ็ด
อายุแม่ตอนนี้ก็คือเก้า
นอนอายุแม่
อายุเท่า
หก
ก็
ไหร่แม่
ศูนย์
อายุแม่น่ะ กา อา ห้าเก้า
ห้าเก้า
เดือน ไอ้ มกรานี่ก็
เดือนมกรา
หกสิบ พอดี
หกสิบพอดีโอ้
โอ้จะได้เงินเดือน
<chuckles>
แคซีเฮ้ย
แม่จะรวยแล้วนะคะ
<chuckles> ใช่ หกสิบ
รายได้ก็ได้เงินเดือน
หกสิบแม่ก็รวยแล้ว นอนกินแล้วทีนี้
อา
แม่ไปสายบุญนะครับ ไปทำบุญที่วัดแม่ไปทำอะไรใบสีบอก
ทำบายศรี
อ่าแม่ไปทำใบ
ถ่ายรูป
ต้น
สี
มาเมื่อกี้ยังไม่ได้ลงเลย
ไหนก็เอามาเขียนให้แม่เขียนให้
อ่า
มีปากกาแม่ไม่มีปากกาเลย
ผมแม่ยาวมากไว้มากี่ปีแล้วคะแม่
มีมี
อ๋อ ไม่รู้ที่ ตั้งแต่ไอ้ พอศ. ห้าหนึ่ง
ตั้งแต่ห้าหนึ่งแล้ว
ห้าหนึ่ง
จ้ะ
แม่เขียนเลขโชว์
แม่เขียน
แม่เขียนเลขให้เลยครับ
งวดก่อนเข้าลาวบ่แม่
ไม่รู้สิแม่ไม่ได้เคยได้ดูเลย
มันเข้าอะไรนะ
งวดก่อน
เนี่ย
คิดว่าเข้าลาวเต็มๆ
มันจะเข้าลาวเหรออืม
เก้า
ฮะตีสี่หนึ่งโอ้ให้เก้า
สี่หนึ่ง
อืม
เก้าสี่หนึ่ง
สามตัว
เอาสี่หนึ่งกับ
สามตัวให้เก้าสี่หนึ่ง
ไก่ก็เก้าเนาะ
อืม
อืม
เก้า
สี่
แม่
สี่หนึ่ง
หนึ่ง
อืม
เก็บได้
หนึ่งสี่
นู่นเก็บได้ลูกไก่ตัวหนึ่ง
ไก่ไก่ให้โชคแล้วแม่ไก่จะมาวิ่งมา
อืม
มีแค่นี้ไม่กลับให้พอไหม
อ่ามีแค่นี้
จ้ะ อันนี้ไม่ใช่ลูกมัน ลูกสงสัยแม่มันอยู่ที่ไหนไม่รู้
หาแม่ไม่เจอ
อืม
ไม่ลองจับมาไว้ดูสิมัน
ให้มันจิกให้ให้จิกรูดนะ
แม่ยกมาให้หนูหน่อยค่ะแม่ยกตัวเลขมาค่ะ
ฮะ
เอามาโชว์ตัวเลขหน่อยครับโอเค
ฝันสั้นๆเนี่ย
อืม
ฟันสั้นๆ
คนสิแจ้ง
อ๋อ วันนี้วันพุธเหรอ?
วันพุธแม่
หนูไม่รู้ค่ะ
วันพุธก็เป็นเลขลาวเลยออกวันเนี้ย
จ้ะ
เลขเล่าแม่อ๋อ
บอก
เลขลาววันนี้นะวันพุธ
ตรงทันบ่ครับ
เลขลาว
ไก่ก็ต้องเกียบเกียบเลยนะครับ
อ่า
หิวหิวหิว
วันละบันซีนมกินขนมนะครับ
ค่ะแม่ผมหอมนะคะ เอฟ ซี เนาะแม่ผมผมหอมก็ฝันดีอยู่นะคะท่านผู้ชมฝันสั้นๆค่อนสิแจ้งนะคะก็ฝันว่าได้กินขนมเนาะเขาเอาขนมมาให้กินนะคะแม่มีแต่งานกับงานนะคะ เอฟ ซี นะคะแล้วก็ไม่ค่อยได้ฝันเท่าไหร่นะคะก็งวดเมื่อกี้ที่ผ่านมาเนาะแอดมินก็เล่นไม่เป็นหรอกค่ะเพื่อนบ้านต่างประเทศเนาะเพื่อนบ้านต่างประเทศนะคะเล่นไม่เป็นนะคะแต่ว่าอ่ามันเลขของที่แม่ผมหอมให้มันเข้ามันเข้าลาวนะคะ เอฟ ซี เนาะมันเข้าลาวเต็มๆเลยนะคะค่ะวันนี้ก็มาตามรัฐบาลไทยนะคะท่านผู้ชมเนาะใครหรือว่าใครจะไปประเทศต่างประเทศหรือเพื่อนบ้านก่อนก็ได้นะคะสามารถอ่าไปเที่ยวก่อนนะคะแล้วก็ค่อยไปรัฐบาลนะคะ เอฟ ซี เนาะเป็นเพียงแนวทางนะคะ
แล้วมันจะ
ปลายสระไม่ได้เนาะ
เจ็บมัน มันเปียกแล้วมันดึงอะมันดึงหนังหัว
อืมมันหนักใช่ไหมคะ
อืม เจ็บ
อ๋อ
มันหนักเนาะ
แม่ก็เลยไม่ ไม่ได้สระ
ไม่เคยตัดเลย แล้วคิดจะตัดไหมแม่?
คิด <chuckles> ถ้า ถ้า ถ้าแม่ผมหอมให้ถูกหวย แล้วรางวัลที่ หนึ่ง อะไรเนี่ย แม่จะทำบุญ
อือฮึ
อ๋อ จะเอาไปทำบุญ
อืม
จะเอาไปทำบุญ ทำบุญให้เขา
ค่ะ
อืม
ก็
อา
ด แล้ว เดี๋ยวนี้ก็ชอบเดินทำบุญไปเรื่อย
อืม แม่เป็นคนชอบทำบุญเนาะ
เนี่ยก็ช่วยแม่เนี่ย ห้าร้อย <chuckles>
อา
อืม
ช่วยไปแล้ว
ค่ะ
งาน
จ้ะ
สาธุเลยค่ะ
งานฉลองต้นโพ
อ่าแล้วแล้วแล้วเก็บผมยังไงคะ
อา
แม่เก็บผมยังไงนะ
เก็บก็ดึงมาอย่างงี้
อ่า เดี๋ยวดูวิธีเก็บผมของ
ดึงมาดึงนะครับ
วิธีเก็บผมนะคะ
แม่เนาะ
ดึงมาอย่างงี้ แล้วก็เอาอันนี้เวลาถ้า
อาเออ
เหมือนหมวกเลยเนาะแม่
มันมีเออ มันมี
ม้วนม้วนเอ่อ
เป็นม่วงเลยครับ
แล้วก็เสียบอย่างงี้
เอาเสียบขึ้นข้างบน
น่ะเสียบ
เออเสียบ
แล้วก็อะไรเนี่ย
เป็นล็อกไปเลย
ขึ้นมันก็อยู่
เป็นล็อกเลย
ก็อยู่อ่า
เพราะมันยาวแล้วมัน มันมี
อืม เป็นเป็นเอ่อ
ล็อกในตัว <chuckles> จ้ะ
มีล็อกในตัวเนาะ
ปกติแม่ไม่เคยรำไม่เคยเต้นเคยอะไรไม่เคยนะไม่ชอบเคยเต้นเคยรำไหม
ถ้ามัน โอ้ แม่รำเก่ง
แม่รำเก่งด้วย
รำเก่งมาก
ผมไม่หลุดป่ะแม่ผมหลุดไหมเวลารำ
ฮะ
ไม่หลุดนะ
โอ้ ไม่หลุดหรอก
ไม่หลุด
นี่ก็จะเป็นวิธีเก็บผมของแม่เนาะ โอ้โฮ
แม่แม่ แม่ก็พันไว้แน่นๆ
วันนี้เรามีโอกาสมาเจอแม่ผมหอมนะคะ
อืม
ผมยาวมาก
หนึ่งเดียว
ไว้ตั้งแต่
หาอย่าง
วิธีเก็บผมแม่เนาะ
ตั้งแต่ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ล็อกเป็นล็อกอย่างนี้เลย
ตั้งแต่อายุประมาณ
อายุประมาณสามสิบ
อืม
กว่า
สามสิบ กว่าไม่เคยตัดเลย
ครับเอาแม่โชว์เลขอีกครั้งหนึ่งนะคนโชว์ผมครับทุกคนยังไม่ได้เจอเลขแม่นะครับ แคปแคปนะครับ ผมหอมประมาณนี้นะครับ เม็ดเดียวหางเดียวสองตัวสามตัวที่ดูมาเลย
อืม
ชอบไปจัดไป